สวัสดีครับ หน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ขอประชาสัมพันธ์โครงการการร้องขอเข้ากองประจำการด้วยวิธีพิเศษ หรือว่าทหารออนไลน์นะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับที่มุ่งเน้นให้ทหารกองเกินหรือว่าน้องๆนั้นได้มีโอกาสดีขึ้น ปกติแล้วการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการนั้น จะกระทำเมื่ออายุ 21 ปีสำหรับปีนี้ปีพศ 2547 คนเกิด 2547 นะครับ ก็จะรับหมายเรียกภายในปีนี้ และทำการตรวจเลือกในเมษาของปีพศ 2568 คือปีหน้า ดังนั้นน้องๆที่ร้องขอออนไลน์นี่คือให้โอกาสคืออายุ 18 ถึง 20 ปี ซึ่งปกติแล้วยังไม่อยู่ในกำหนดเรียก สามารถร้องขอหรือสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการได้ก่อน และอีกทหารกองเกินอีกลักษณะหนึ่งก็คือ น้องๆที่อายุ 22 ถึง 29 ปี ซึ่งปกติได้ทำการตรวจเลือกทหารแล้ว แต่ในวันตรวจเลือกนั้น จับได้สลากดำหรือว่ามีขนาดร่างกายที่ยังไม่ได้ขนาด หรือว่าน้ำหนักมากเกินไป ซึ่งในวันนั้นก็จะไม่ได้ผ่านการคัดเลือก แต่ตอนนี้ทางราชการได้ให้โอกาส 22 ถึง 29 ปี ซึ่งผ่านการตรวจเลือกนี้ สามารถที่จะร้องขอเข้ากองประจำการได้ โดยวิธีพิเศษ หรือว่าทหารออนไลน์นี้สำหรับขั้นตอนการสมัคร 1. สมัครด้วยตัวเองด้วยระบบออนไลน์ 2. สมัครได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านจำนวน 577 หน่วย 3. ซึ่งเป็นวิธีที่ผมขอแนะนำนะครับ คือสมัครได้ที่หน่วยสัสดีอำเภอทุกอำเภอ ถ้าในส่วนกรุงเทพมหานครก็เป็นหน่วยสัสดีเขตทุกเขต เหตุผลเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้ให้คำชี้แจง และก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้นะครับ มีเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ และก็มีพิมพ์ใบตอบรับเก็บไว้ด้วย ที่สำคัญก็คือจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจนะซึ่งขั้นตอนนั้นเมื่อเราสมัครแล้วกำหนดการคัดเลือกนั้น เหลืออยู่เพียง 2 วันเท่านั้น คือวันเสาร์ที่ 25 มกราคม และวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พศ 2568 นั่นหมายความว่าอีก1เดือนข้างหน้านะครับ อีก1เดือนข้างหน้า ดังนั้นน้องๆที่ยังไม่ตัดสินใจสมัครนะครับ ถ้ามีความสนใจก็ให้ติดต่อได้ที่หน่วยสัสดีอำเภอทุกพื้นที่ หรือว่าสำนักงานหน่วยสัสดีเขตในกรุงเทพมหานครก็ได้ เมื่อเราสมัครแล้วนะครับ เราสามารถเลือกลงหน่วยไหนก็ได้ที่กองทัพบกประกาศ เช่น ยกตัวอย่างสมัครอยู่ที่อำเภอชุมแพ แต่น้องมีความประสงค์จะรับราชการทหารในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ น้องก็สามารถสมัครได้นะครับ ก็สามารถสมัครได้ นี่คือการสมัครสำหรับขั้นตอนนอกจากเมื่อกำหนดวันที่เราสมัครแล้วกำหนดวันไปคัดเลือกแล้ว เมื่อเราคัดเลือกเสร็จ เราก็สามารถเข้ากองประจำการตามที่กำหนด เช่น วันที่ 1 พฤษภาของปีพศ 2568 ดังนั้นเป็นโอกาสดีนะครับ เหลือเวลาอีกก็สรุปประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็ภายในเดือนมกราซึ่งมกรานี้ก็คือถ้าสะดวกนะครับ ผมแนะนำว่าให้สมัครภายในวันที่ 24 มกราเพราะว่า 25 วันเสาร์ 26 วันอาทิตย์ คือวันที่เราจะต้องไปคัดเลือก ถ้าเราผ่านเวลานี้ไป ก็ขั้นต้นก็จะไม่มีเวลาอีกแล้วนะครับ ในปีนี้นอกจากจะมีกับปรับรอบใหม่นะครับ ในขั้นต้นก็ถือเป็นโอกาสดี เหลือเวลาอีก1เดือน ดังนั้นหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จึงขอประชาสัมพันธ์ให้น้องๆที่อยู่ในกำหนดดังกล่าวนี้ คือเกิดพศ 2500เกิดอายุ 18 ปี 19 ปี และ 20 ปี ถ้าเป็นพศเกิดก็พศ 2550 49 48 สามารถที่จะร้องขอได้ และอายุ 22 ถึง 29 ปี ซึ่งผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการสมัครเป็นทหารออนไลน์ได้ โครงการวิธีพิเศษทหารออนไลน์ได้ สิทธิเป็นไปตามที่ทางราชการกำหนด ส่วนที่จะเน้นย้ำก็คือ น้องมีสิทธิ์นะครับที่จะได้โควต้าเข้าเป็นนักเรียนใน10โดยให้เปอร์เซ็นต์สูงถึงร้อยละ 80 ร้อยละ 80 และสิทธิต่างๆ ตามที่ราชการกำหนดได้ศึกษาเพิ่มเติมเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมว่า เหลือเวลาอีกแค่1เดือนนะครับสำหรับทหารออนไลน์หรือร้องขอวิธีพิเศษ ก็อยากให้น้องๆได้ตัดสินใจ ในส่วนผู้ปกครองก็ถือว่าเป็นโอกาสนี้ที่จะเป็นช่วยประชาสัมพันธ์ในรอบๆสุดท้ายนะครับ เพราะว่าอีกแค่เดือนเดียวนะครับอีกแค่เดือนเดียว หน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็มีความปรารถนาดีที่จะให้โอกาสนี้ให้น้องๆได้รับทราบทุกคนนะเมื่อรับทราบแล้วก็เป็นสิทธิ์ของน้องที่จะพิจารณาดู ถ้าน้องมีความประสงค์ที่จะ มีโอกาสที่จะอยากจะประกอบอาชีพราชการทหารนั้น การร้องขอเข้ากองประจำการนี้เป็นโอกาสหนึ่งที่มีโอกาสสูงที่จะเข้ารับราชการทหาร ด้วยความปรารถนาจากหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด เกิดมาใช่อื่นเพื่อผืนดินไทย กองทัพบกเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน ขอบคุณครับ